หากคุณชื่นชอบหนังกำลังภายใน โชว์ลมปราณด้วยการเหาะเหินเดินอากาศ แอดคิดว่าคุณคงเคยได้ยินเจ้าเหล้าที่มีชื่อว่านารีแดงกันมาบ้างแล้ว แล้วคุณรู้ไหมคะ ว่านารีแดงมันเป็นเหล้าอะไร มีที่มาที่ไปเป็นแบบไหน วันนี้ Al Society จะพาคุณไปไขตำนานเหล้านารีแดง เหล้าที่มีประวัติอันน่าเศร้า ยาวนานกว่า หนึ่งพัน ปี คำเตือน คลิปนี้สร้างขึ้นมาเพื่อให้สาระและเกร็ดความรู้ มิได้มีเจตนาโฆษณาหรือขายของแต่อย่างใด นารีแดง หรืออีกชื่อหนึ่งคือเหล้าบุตรสาว ภาษาจีนเรียกว่า หนีเอ๋อหง เป็นชื่อเรียกของเหล้าชนิดหนึ่ง มีต้นกำเนิดมาจากเมืองเช่าซิง มณฑลเจ้อเจียง ประเทศจีน เหล้านารีแดงนั้นได้จากการนำข้าวเหนียว ข้าวสาลี สาเหล้า และสมุนไพรหลากหลายชนิดมาหมักรวมกัน ถูกจัดให้อยู่ในประเภทของเหล้าเหลือง al cohol อยู่ที่ สิบสี่ถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วแต่โรงเหล้าที่หมักนะคะ จุดเด่นของเขาอยู่ตรงที่ต้องใช้เวลาในการหมัก ถึงจะได้กลิ่นหอม สีเหลืองใส ที่สำคัญต้องหมักไว้เป็นเวลาไม่ต่ำกว่า สอง ปีนะคะ รสชาติจะประกอบไปด้วย ความหวาน ฝาด เปรี้ยว ขม ร้อน และกลมกล่อมเลยล่ะค่ะ บันทึกตำราสมุนไพรแดนใต้ สมัยราชวงศ์จิ้น ได้ระบุไว้ว่า ในอดีตเมื่อคุณหนูสูงศักดิ์จะออกเรือน จะมีการนำเหล้านารีแดงเตรียมไว้ให้เจ้าสาวนำติดตัวไปด้วย นอกจากนี้ยังมีเรื่องเล่าถึงที่มาของชื่อนารีแดงด้วยว่า ในอดีต อำเภอเช่าซิง มณฑลเจ้อเจียง มีช่างตัดเสื้ออยู่คนหนึ่ง เขาได้แต่งภรรยาเข้าบ้าน ก็เพื่อหวังจะมีบุตรชายไว้สืบสกุล และแล้ววันหนึ่ง ช่างตัดเสื้อได้ทราบว่าภรรยาของตนเองนั้นตั้งครรภ์ ทำให้เขารู้สึกดีใจเป็นอย่างยิ่ง จัดแจงซื้อเหล้าหลายไหกลับบ้าน เพื่อเตรียมไว้รอลูกชายคลอด ก็จะนำเหล้าเหล่านี้ออกมาเฉลิมฉลอง เลี้ยงญาติสนิทมิตรสหาย แต่ปรากฏว่าภรรยาของเขากลับให้กำเนิดบุตรสาวค่ะ ซึ่งในขณะนั้นสังคมจีนให้ความสำคัญกับลูกชายมาก จนมองไม่เห็นความสำคัญของลูกสาวเลย ด้วยความโมโห ช่างตัดเสื้อจึงได้นำเหล้าทั้งหมดที่ซื้อมานำไปฝังไว้ใต้ต้นกุ้ยฮวา และวันเวลาก็ได้ล่วงเลยผ่านไป บุตรสาวเติบโตเป็นสาวเต็มตัว ทั้งยังเฉลียวฉลาด สามารถเรียนรู้ศิลปะ วิชาการปักผ้าจากผู้เป็นพ่อได้อย่างไม่ขาดตกบกพร่อง แถมยังมีฝีมือการปักดอกไม้ที่วิจิตรบรรจงงดงาม ทำให้กิจการค้าขายของร้านมีลูกค้าเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆ ช่างตัดเสื้อจึงคิดได้ว่าการให้กำเนิดลูกสาวนั้นก็ไม่ใช่เรื่องเลวร้ายเสียทีเดียว ดังนั้นเขาจึงได้ตัดสินใจยกลูกสาวให้แต่งงานกับลูกศิษย์คนโปรดของตนเอง และลงทุนจัดงานแต่งงานให้ลูกสาวอย่างยิ่งใหญ่ โดยในวันแต่งงานนั้นเอง ช่างตัดเสื้อได้นึกถึงเหล้าที่ฝังอยู่ใต้ต้นกุ้ยฮวาเป็นเวลาหลายสิบปี เขาจึงได้ไปเอาเหล้าออกมา ให้แขกในงานได้ลิ้มรส ปรากฏว่าแค่เพียงเปิดฝาไหออก กลิ่นหอมก็ลอยออกไปทั่ว รสชาติของเหล้าที่บ่มนานนับสิบปี ก็กลมกล่อมยิ่ง ทุกคนจึงพร้อมใจกันเรียกเหล้าดังกล่าวว่า นารีแดงนั่นเองค่ะ หลังจากนั้นเป็นต้นมา ไม่ว่าบ้านใดให้กำเนิดลูกสาว ก็จะนิยมนำเหล้าไปฝังดิน เมื่อลูกสาวออกเรือน ก็จะขุดเอาเหล้าที่ฝังไว้ออกมาเลี้ยงแขก กลายเป็นประเพณีนิยมสืบทอดกันต่อมาค่ะ ภายหลังแม้แต่บ้านที่ให้กำเนิดลูกชาย ก็มีประเพณีนิยมฝังเหล้าด้วยเช่นกัน ด้วยหวังว่าเมื่อบุตรชายสอบติดจองหวนแล้ว ก็จะนำเอาเหล้าที่ฝังไว้ออกมาดื่มฉลอง และเรียกเหล้าดังกล่าวว่าจอหงวนแดงด้วย ทั้งนารีแดงและจอหงวนแดง ล้วนเป็นเหล้าเก่าที่ผ่านการเก็บบ่มมาเป็นเวลานาน โดยรสชาติของเหล้าที่กลมกล่อมและเยี่ยมยอด ดังนั้นผู้คนจึงนิยมนำเหล้าประเภทนี้มาเป็นของขวัญมอบให้แก่กันในวันสำคัญต่างๆด้วยล่ะค่ะ และใครที่ไม่ทราบว่าจอหงวนหมายถึงอะไร จอหงวนหรือจ้วงหยวน คือชื่อตำแหน่งของผู้ที่สอบได้อันดับหนึ่งในการสอบคัดเลือกข้าราชการของจีนแผ่นดินใหญ่ ในสมัยสมบูรณาญาสิทธิราชนะคะ ส่วนเหล้าอีกตัวหนึ่งที่เราจะเห็นได้บ่อย ไม่แพ้นารีแดงเลย นั่นก็คือเหล้าไผ่เขียว หรือเหล้าที่จอมยุทธมักจะสั่งมาดื่มกันตามโรงเตี๊ยมนั่นแหละค่ะ เหล้าไผ่เขียว หรือจูเย่ชิงเจียว ตัวนี้เป็นเหล้ากลั่นนะคะ เหล้าชนิดนี้มีสมุนไพรกว่า สิบสอง ชนิด ซึ่งหนึ่งในนั้นคือใบไผ่ที่ทำให้สีของเหล้าเป็นสีเขียว เลยทำให้เป็นที่มาของชื่อเหล้าใบไผ่เขียวค่ะ เหล้าไผ่เขียวถูกผลิตขึ้นในมณฑลซานซี มีปริมาณ al cohol อยู่ที่ สี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ เหล้าไผ่เขียวนี้น่าจะอยู่ในหนังทุกเรื่องที่เป็นหนังกำลังภายในของประเทศจีนเลยก็ว่าได้นะคะ เรียกว่าเปิดไปเรื่องไหน ถ้าเป็นหนังจีนกำลังภายใน จอมยุทธก็ต้องมีฉากการสั่งเหล้าไผ่เขียวมานั่งดื่มกันทุกเรื่องไป แต่สังเกตไหมคะ ว่าจะหนังกี่เรื่องก็แล้วแต่ จอมยุทธจะกินเหล้าหกทุกเรื่อง อันนี้แอดก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะคะ ว่าทำไมต้องกินให้มันหก ไม่เสียดายกันหรือไง ใครมีข้อมูลว่าทำไมเขาต้องกินเหล้าให้หกเนี่ย ก็มาบอกแอดกันได้นะคะ และแอดก็ต้องขอออกตัวอีกเรื่องก็คือ เหล้าไหในหนังจีนที่เราเห็นกันนั้น มันมีหลายประเภท หลายชื่อมากๆ เดี๋ยวบางคนจะหาว่า เฮ้ย ใช่เหรอ มันมีชื่อเรียกแบบนี้เหรอ ที่ผมรู้มามันไม่ได้มีชื่อเรียกแบบนี้นะ ก็คือถ้าใครชอบเหล้าจีนเนี่ย เดี๋ยวโอกาสหน้า แอดจะทยอยเอามาเล่าอีกก็ได้นะ รับรองว่ายังมีอีกเยอะเลยล่ะค่ะ แต่ที่สำคัญก็ต้องกดติดตามกันไว้ด้วยนะ อี พี นี้แอดก็ต้องขอตัวลาไปก่อน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้แอดด้วยนะ สวัสดีค่ะ